ทำไมเอาหน้าไถอ่ะไอ้ปอ
ยิ้มไม่ไหว
โดด
แอนเมื่อกี้
นึกถึงสมัยก่อนเลยที่เอาสบู่มาถูพื้นแล้วก็ถลายด้วยหน้า
ชื่อ
ถลายด้วยหน้าถลายด้วยเข่าแล้วก็ถลอกปอกเปิกกันไปหมด เฮ้ย
Oh,
โว้
hi.
เอาไงพวก
Yo, Chief, where to, huh?
มาจากไหน
Well, you blind? Read the sign.
เดี๋ยวนะ ไม่เห็นเหรอ
Great.
พวกเราเป็น แท็กซี่
We're going to the greenhouse.
อ๋อจริงด้วย เราจะไป
Nah, we don't go there. Bad neighborhood, huh?
กรีนเฮาส์น่ะ
Ah, they have no culture.
น่ะไม่มีอะไรที่นั่น
Boy, that purple crap has destroyed everything.
หรอกอย่าไปเลย
Farthest we go is the garden funnel.
ไอ้พวก พืชสีม่วงมันจะทำลาย ทุกอย่างไปก็มีแต่ จะเสียเปล่า
How much?
Fixed price up front, 3 larvae each.
เท่าไหร่อะ เราขอหนอน3ตัวโอเคได้
Okay.
เอาเลย
Oh, God, that is disgusting.
โอ้ยโสโครก
Hey, hold it, big boy. My back is killing me today.
แป๊บหนึ่งนะปวดหลัง
You take the fat one.
Hey, I'm right here.
You should do yoga like me, downward frog.
โย คะก่อนแป๊บหนึ่ง
Come on, little clay boy.
มาเร็วเจ้า หนู
Nothing from you. Nothing from you.
อ๋อก็คือมัน
Hey, wooden doll, over here.
ไอตัวฝั่งแฟนไอฝั่งตัวผู้มันบอกว่าอย่าพึ่งอย่าขึ้นตัวฉันนี่ตัวฉันปวดหลังนู่นไปขึ้นเมียนู่น
Hop on.
ตัวเองตัวหนักอ่ะ
Oh, sorry.
ไอ้เหี้ยโอ้ขอโทษ
Namaste.
ไหวไหม <laughs> แมงบูบี
Whoa!
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
This frog's got hops!
อ๋อมันโดดสูงอ๋อ
เฮ้ยกดค้างกดค้าง
เป็นกบก็ต้องโดดสูงเลยเนาะ
รู้สึกมันกดค้างจะโดดสูงกว่า
The crap, it's everywhere.
เออเหมือนจะใช่
It ruins the atmosphere, you know what I'm saying?
Yes, it's terrible.
เนี่ย ลงน้ำแม่งเลย
But we're here to find the source and...
All right, all right.
กระโดดโคตรไกล
เกาะเข้าเกาะกลางพอดี
โอเคน่าจะไม่มีเลย
Better be quick about this.
อ๋ออันนี้ต้องรีบโดดเพราะว่ายิ่งเหยียบนานแม่งยิ่งลดลงต่ำ
Uh-oh, it's sinking. How you doing back there?
Good, thank you. It's more comfortable than I imagined.
ปึ๊บ
Yeah, the best ride in this garden.
ปึ๊บชึบ ปึ๊บชึบ
You doing okay?
Back, you see,
ไหวไหม
because I do this
โอ้หลังฉันแข็งแรงนะไม่ต้อง พูด
yoga every day.
Right. I might try that downward frog one day.
อ๋อมันต้องสลับกันพี่ปั้งคนละฝั่ง
ก็ อะไร
It's a bit bumpy, but thanks for the ride.
เฮ้ยบัง
ไม่ผมตรงนี้นี่ก่อน
เรียบร้อย เฮ้ยกบหาย <laughs> บอกกบกู
Phew,
What the heck
that was close.
มันบักกบหายลองไปตายอีกรอบแล้วกันเผื่อมันจะกลับมา
กบเข้าสู่โหมดพรางตัวเปล่า
ก็แมวแล้ว ระบบการ save ที่ save ใคร save มันนี่พอทีเหอะ อ๋อคือมันให้ไปตรงกลางเอ๊ะเดี๋ยวนี่คือ
ไม่ได้จอดแท็กซี่ตรงนี้
ใช่เหรอ
Okay, end of the ride. That's it, we're here.
Perfect. Thanks for the ride.
ขอบใจนะ
All right, May, get inside.
เอ้ย
Okay,
เอา
ใจเย็นยัง ไม่ทันเข้าเลย
what about you?
I'll take the frog. See what you can find inside.
ดูซิว่าเธอจะหาอะไรเจอข้างในหรือเปล่ามันอาจจะช่วยฉันได้นะ เนี่ยเติมน้ำไง นี่ เหยียบกบเหยียบกบไป โอเค อันนี้มีน้ำอยู่แล้วแต่อันนี้ไม่
เร็วๆเร็วๆ
มันไม่ลดมันไม่ลดมันไม่ลดน้ำมันไม่ลด
รถข้างหลังรถมันอะปิดแล้วน่ะ
จะทันเหรอวะ ฮึบ
That's it?
Ah, heavy.
เกือบไม่ทัน
Nice job.
Nice job
You, Frog.
ขอบคุณนะคุณกบ นี่ไง
นี่รูปปั้นเป็นกบนี่หว่าไอ้ที่อยู่ข้างๆเรา
ใช่เทพีกบ
Yes! We're making progress against the infection!
Garden's looking vibrant.
อุ้ยเอ้า ทำไมดอกไม้มันงอก
Yeah! Oh, I forgot what it was like in its prime.
We've still got some infection left, though.
โอ้
That's right. We still have some weeds to whack.
ยังไงนี่ อ๋อมันหาย
The flowers are growing again.
ตามทางโชว์เลยนี่หว่าเราไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะเราจัดการตัว
Blooming!
หัวใจ และเหลือแค่ดอกไม้ตัวนั้นดอกไม้
Get out of here, purple crap! Oh, wow!
ดอกแรกที่ โคดี้ปลูก
Look at my garden!
หวังว่าเราจะไม่ต้องจัดการมันนะ
This is amazing!
Your garden is beautiful, Cody.
จอย
จอยถูกแล้ว น้องจอย ทางขวานี่ขึ้นไปสวนหรือเปล่า
เฮ้ย
ทางซ้ายนี่
นี่ไง
Huh. Snails
เฮ้ย
and a start line.
แข่งหอยเหรอ
Are we actually gonna race?
เข้าเส้นชัยให้ได้ก่อนโอเคครับรู้เรื่อง
อ๋อค้างแล้วก็ปล่อย
Really?
เฮ้ย
Almost.
อ๋อเราต้องเลี้ยวด้วย
So close!
โอ้ย ติดตรงนี้รัวๆเลย
Sweet move, snail. Simple.
เออ
Slide, snail, slide.
เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้
Come on!
เฮ้ย
หมุนสิลูก
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
ชนะแล้ว
We won! Great job, snail.
นี่เวลาพลังแห่งการดู
Smells like foul play.
เทอร์โบ
What's the snail eating, anyhow?
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกันวะ หอยอะไรโคตรซิ่ง
เลี้ยวไหวแล้วโคตรซิ่ง
Made it to the greenhouse!
ไหน เอ้ยปอ เองจะกลาย
Now just to get
หอย
เป็นเห็ดอะ
up to that window.
ดื้อด้วย เอาไม่ลง
I'm a mushroom! Sweet!
<laughs> That one looks the silliest so far.
โอ้สูงมากสูงมาก อันนี้คือ
ต้องเหลืองเหลืองก่อนเหลืองก่อนเหลืองก่อน
เหลืองก่อน
เหลืองมันมีขั้นด้วยนะเหลืองแดง
อ่ะ
แล้วก็
พักก่อนพักก่อนอย่าเพิ่งไปเหลือง อันนี้ไงอยู่แดงก่อนอยู่แดงก่อนโอเคแล้วก็ไปเหลือง แล้วก็ไปแดง แล้วก็ไปฟ้า แล้วกลับมาแดง
แล้วกับแดง
แล้วก็ไปฟ้า
แล้วก็ไปเหลือง
Keep it going, May!
เอาฟ้าเอาหัวฟ้าได้ด้วยป่ะ
Got it!
แล้วก็แดง
You're doing great as well!
แล้วก็ฟ้า โอเค ไอคุณโคดี้มา แล้ว
All right, you made it!
ไม่น่ามีอะไรมั้ง
Strong watering arm there.
เปิดไปเข้าบ้านกันดีกว่า เอ้ยเข้า greenhouse กันดีกว่า เราต้องไปเจอกับจอย หวังว่าจอยจะจอยกับเรานะถ้าไม่จอยนี่คงเอ้ย
ไม่ได้จอยแล้ว
เอา
Oh,
โอ้ไม่นะ
no. It really is everywhere.
มันปกคลุมไป
But we're so close now.
ทั่วเลยอ่ะแต่เราใกล้แล้วใช่
Yeah. Hang on, Joy.
รอก่อนนะจอย
We're almost there.
เรากำลังไปช่วยแล้ว
ไม่ได้
Hey, May.
นี่เปล่า พี่เทน้ำใส่ใน
Got some more purple gunk here.
นี้นะเอ้ยเดี๋ยว พี่เทน้ำใส่ในนี้ได้ไหม
มัน
Ah,
อ๋อนี่ไง
that's much better.
ต้องสปาทูนหน่อยสปาทูน โอเคสปาทูนเรียบร้อย
Wow. It's really magical watching you make all that grow.
คุมให้หมด คุมให้หมดคุมให้หมดสปาทูนสปาทูน
Thanks, May. See? This is why I love gardening.
<laughs>
ต่อไป
เออเรียบร้อย
Look out, May! For creepy critters!
เฮ้ย
I'm ready to shred them up.
พูดว่า ลุกจูบได้
Yeah, I'm fed up with all of the creatures, infections, pests. Stay down.
โอเคเรียบร้อย
You all down.
หมด
<sighs> And that's how you do it.
จุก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 เรียบร้อย อุ้ยยังมีที่ใหญ่กว่า ไอ้นี่เนี่ยไอ้ตัวการแน่เลยไอ้พืชใบคม ที่มันคอยสับเราตั้งแต่ต้นเกม มันมีทางขึ้นตั้งสองทางลองทางนี้กันแล้วกันตรงนี้ไปได้ไหม อีกแล้วสปาทูน
เฮ้ย
สปาทูนเนี่ยสปาทูนเนี่ย เรียบร้อย
Another wave of the May!
โอ้ย
You want some more?
Ah!
ลงมาลงมาดิ
ใจเย็นใจเย็นเองดูตรงเองด้วยตรงเองมันมีมอนเลย โอเคตายละ โอ้โอ้โอ้ฝนโปรยฝนโปรย พิรุณโปรยศาสตร์
All right. Let's get rid of the infection.
จึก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 โอเค โอเค ส่วนดอกไม้กลับมาแล้วฟิซีกหนึ่งซีกหนึ่งกลับมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นแค่ทางเข้านี่ใช่ป่ะเพราะจอยอยู่ข้างใน
ใช่
โอ้ยแมปจะกว้างกว่านี้เยอะเลยฮะอย่างเงี้ย สะอาด
Oh, you want some more?
อยากเจอกันอีกเหรอจัดมาอีกวะ
I got more where that came.
นี่ บอสเหรอ ไม่มีบอสดิ เออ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  เหมือนรอบนี้จะไม่มีบอสไป
My sickle's still sharp. Now for the infection.
เคี้ยวนี่คมยังไงก็คมอย่างนั้น มาเจอกันหน่อยไอ้พวกติดเชื้อ อ๋อโอเคมีข้างบนอีกเลย เราคงไม่ต้องขึ้นใช่ไหม โอเคไม่ต้องขึ้น มาเจอกันหน่อยอันนี้แหละบอสแล้วบ้างพี่ว่าดึงมา
You care to do the honors, mate?
ไม่บอสเลยก็ แค่
Ready if you are.
หัวผักที่ใหญ่กว่า ถึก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 
Oh,
โว้
หิวข้าวแฮะแต่ป้าบอกว่า
creepy.
น่าสยองใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปฉลองวันเกิดไอตี
เฮ้ยเสียงหายใจของจอย
Oh, no, no, Joy!
จอยไม่นะ
Maybe we're too late.
เรามาสาย เกินไปเหรอ
Cody, wait.
เดี๋ยวโคดี้
Be careful.
ระวังไว้ เชดโด
You're alive!
ยังมีชีวิตอยู่ นี่
It's okay, we're here to help.
เรามาเพื่อช่วยนะฉันโคดี้ไง
It's Cody. You remember me?
จำฉันได้ไหม ไม่ได้
เอ้าโดนพลังไม้กูเฉย
Oh!
อุ้ย
ใช่ละไม่ใช่พลังละเหมือนไม่ใช่พลัง
<laughs>
You look juicy!
นายดูอ้วนกลม
Will you focus?
เหรอ
เออพี่ปังไงจับผมกินพี่ปัง
ฮะ
Cody, those things are spreading the purple sap!
บัวโดนพี่จับกิน
ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะ อ๋อเองก็ต้องกระเทาะเปลือกมันออก โหต้องคุมพื้นที่คืนด้วยเหรอ
Hey, that purple sap looks poisonous! Wash it away!
All right, I got it!
Get down! Tomato charge!
นี่บอกนะเราต้องฆ่าจอยอ่ะ ที่บอกทีเธอว่าไม่
Infected sap creature!
อยากจะฆ่าเธอเลย เป็นดอกไม้ที่โคดี้อยากจะให้กับเมย์ในเดทแท้ๆ กระเทาะมัน
My sickle's not working! Oh!
โดนกินพื้นที่ไปหมด
ต้องกด
อะไรอ่ะ
That's all of them. May, give me some water over there. I'm gonna try to snap.
Yeah.
Hey,
เข้าควบคุมจอยเห
I'm inside Joy.
รอ
I'm gonna cut this infection out of her.
เฮ้ยฉันกำลังคุมจอยอยู่
I'm gonna Break down the infected part
ฉันจะตัดส่วนที่ติดเชื้อออก
I'll be here! Just
ลงมาอีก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 
We're gonna cure you, Joy! I promise!
เราจะรักษาเธอจอย เราสัญญา ที่ทำลายนั่นคือจริงเหรอมันไม่ใช่ส่วนที่ดอกไม้เหรอถ้าเป็นน่าจะ
อะไรอะข้างหลัง ข้างหลังมะเขือเทศเหรอไอ้ยข้างหลังอะไรอะมันฝรั่งเหรอ
เยอะแยะเลยอะ
จอยตบลงมา
Yes,
แย่ละ
there's something growing out of her!
I see that!
แย่ละ
Joy,
เรา ต้องหลบ
we come to save you! Please stop!
เราอยากจะช่วยเธอนะหยุดเธอ
Cody!
หยุดเถอะจอย
หาก่อนจอนนี่
คินเดอร์จอยหยุดเถอะ <laughs> จอยไม่จอยแล้ว
เออเริ่มไม่จอยแล้วเว้ย
เอ้ยเอามาแล้ว
โอ้มันฝรั่งมาให้กู
คราวนี้เป็นมันฝรั่ง ดีนะพี่ไม่ใช่คนโดน เอ้า ปอเป็นมันฝรั่งเออ
เดินเนอะใช่
<laughs>
Rich, we're gonna spit more purple sap!
ไม่มีความสามารถเชี่ยอะไรเลยเราจะชนเนี่ย ไม่ให้ไม่ให้พ่นไม่ให้พ่นข้างหลังมีอีก
แค่ชนก็อลังแล้ว ไม่มีสองอันเหรอ
ใช่
เจ๋ย
มีทีมเยอะจังวะ
ปูไม่หมด
เฮ้ยตัวผม
More critters!
เยอะมากเยอะมากเยอะมากดวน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 
Potato char!
เอ้ย
ผมฝรั่งหมดละ
เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยให้เปิดกันนี้ฉันจะจัดการเธอ
ทำไมดินมันแห้งไวจังวะ
Joy, listen to me! I know it hurts, but we're trying to help you!
จอยฟังนะ รู้นะว่าเจ็บปวดแต่ว่าพวกเรากำลังพยายามจะช่วยทนหน่อย
But I'm gonna do what's best for you!
อ๋อ
Hey, up here!
เออ ดอกสุดท้ายอยู่บนหัว
I think we're making progress!
โอ้ยบนหัวบนหัว เฮ้ยจานชามถ้วยช้อนมาพร้อมกินข้าวอะไร น่าจะต้องเหยียบบนจานนะปอ
ที่เหลืออย่าบอกนะคืออะไร
เซนพี่บอก
Oh, crap, here she comes again!
ไอ้ มันโดนอะไรตายอ่ะ
ร่วงตายเปล่า
อ๋ออย่าบอกนะเหยียบได้แค่จานคว่ำอ่ะ อ๋อก็ไม่ใช่นี่แล้วกูโดนอะไรตาย ปอ ปอ โอเคจานจะแตก
เฮ้ยจานเริ่มแตก
แตกหนึ่งสวยพี่สวย แย่ละ
หลุดไปไหมเนี่ย
แย่ละ จะแตกมาแล้ว อ้าว โดนจานกวนครับ นึกว่าจะตายใช่แล้ว
อู้เปล่าไม่มันสโลว์ไม่เหรอ
เมื่อตะกี้พี่ลงไปแล้วพี่ยังรอดอยู่อะไรงงคราวนี้ปอเป็นกระหล่ำเหรอ
แต่เป็นแบบไม่สุกปะ
แป๊บนึงภาพยังไม่โหลดเลยเป็น
มะกรูดเหรอ
มะกรูด <laughs> มะกรูด เอาเลยเอาสักต้นเอาต้นไหนเร็ว สวย
มีตัวบินมีตัวบิน
รับทราบ
Feel the burn!
โอ้ มันพยายามคุมใกล้ๆตัวเองไว้กันโดนกระแทก
ทำเสียงขำไอ้จอยแล้ว
สุดท้ายแล้ว
This
ไอ้นี่รีบนะ สุดท้ายแล้ว
Please, Joy, just let us
ตบหัวมาตบหัวมา
ได้โปรดเถอะจอยเราจะไม่ต้องทำนะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อดทนไว้
I can feel your pain, Joy.
รู้นะว่าเจ็บทนหน่อยนะ
Gonna get rid of it once and for all.
เออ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  ตุ่ม
Wow.
จอยอย่าตายเด้อ ลุกขึ้นมา
แล้วบ้านมันก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง
It really is.
ใช่สวยงามเหลือเกิน จอยตื่น
Joy!
จอย
Are you okay?
เป็นไรไหม
I am now.
โอเคแล้วตอนนี้
Thank you.
ขอบใจนะ
Oh, don't thank me.
อย่าขอบคุณฉันเลย
I should have taken care of you.
ฉันควรจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้
I'm sorry.
ขอโทษนะ
No.
ไม่
I'm sorry.
ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษ
I didn't understand how important it was for Cody.
ฉันไม่เข้าใจว่าเธอสำคัญกับโคดี้มากขนาด นี้
I do now.
แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
That's good.
งั้นก็ดี
But it's not your fault.
แต่มันไม่ใช่ความ ผิดพวกเธอ
Cody gave up on being a partner.
โคดี้ปลูกฉันในสวนนี่
But aren't partners supposed to encourage each other?
ไม่ใช่ว่าพวกเรา ต้องให้กำลังใจกันแล้วเหรอ
How was I supposed to keep going
เราต้องพยายาม
if she didn't believe in me?
แต่ถึงงั้นเธอก็ไม่เคยเชื่อใจ
No one can take your dream from you
ฉัน ไม่มีใครที่สามารถที่จะเอาความ
unless
ฝันของนายไปจากนายได้จนกว่านายจะยอมแพ้ด้วยตัวเองนะโคดี้
you give it up. It's all up to you.
ทั้งหมดมันเป็นเพราะนายนั่นแหละ
ทำไมโค ดี้
และมัน
Will you give it
เหมือนจมูกเบี้ยวเลยวะ
ก็ขึ้นอยู่กับนายเช่นกัน
up again?
ครั้งนี้นายจะยอมแพ้อีกไหมล่ะ โอ้โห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 อย่าโดโคดี้ได้เรียนรู้ ความฝันเป็นของเจ้าไม่มีใครเอาไปจากเจ้าได้ งอกแล้ว ลูกเรามีเซนส์แน่เลยไอ้เชี่ย <laughs>
จริง
น้องแบบอะไรงอกอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เอ๊ะตลอด
ได้อยู่ทุกที่อะนะ
ไอ้เดี๋ยวไอ้ตุ๊กตาข้างๆ
เอ้ยปลาหมึก
Hi there.
ว่าไง
ไอ้ข้างหลังไดโนเสาร์ที่พี่ใช้ขาบมันนั่นนี่หว่า
อย่าไปริมหน้าต่างนะเป็นห่วงกลัวร่วง
ไอ้กระดาน12
This will make Dad happy.
พ่อน่าจะ ดีใจนะ
He loves flowers.
เขาชอบดอกไม้ ลูกสาวรู้ทุกอย่าง
พ่อกับแม่ไม่รู้ที่อะไรเลยตอนเนี้ย
<laughs> โอ้
Letter piece numero 3.
และชิ้นที่ 3ก็มา
เจอหมดแล้วเว้ย
และทีนี้
How you find your purpose in life.
เธอหาความตั้งใจในการใช้ชีวิตเจอหรือยัง ด้วย passion น่ะ
Passion?
passion อีกแล้วเหรอ
Again?
That was Cody's.
ไม่
ตัด
ก่อนหน้านี้มันเป็น passion ของโคดี้ทีนี้ของเธอ
Mine? I don't have one.
ฉันเหรอฉันไม่มี <laughs> อย่าทำให้ ขำ
Everyone has a passion for something.
ทุกคนมี passion ทั้งนั้น แหละ
She does, yeah.
ใช่เธอมี
Singing.
ร้องเพลงไงเอ้ยไม่เอานะโคดี้อะไร
Cody.
I miss hearing you sing. It was nice.
ฉันคิดถึงตอนเธอร้องเพลงเป็น บ้าไม่ได้ยินมาตั้งนาน
I don't know why you don't do it anymore.
ไม่รู้ทำไมเธอไม่ร้องอีก
I grew up.
ก็โตแล้วไง
You can't pay the bills with singing.
แล้วการร้องเพลงก็ไม่ได้ช่วยให้จ่ายบิลค่าบ้านได้เอา
Right. When you give up your passion, you give up part of yourself.
และเมื่อเธอยอมแพ้ต่อความฝันเท่ากับเธอยอมแพ้ต่อตัวเอง
May, find it again.
เธอต้องนำมันกลับมา
Get ready to find the last piece of the letter.
เม ทีนี้ ไป หาแผ่นกระดาษชิ้นสุดท้ายกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 14 เป็น EP ที่ได้ข้อคิดดีซะด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบด้วยนะครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
You hurt me and ruined my life. Oh.